การประชันความเป็นเลิศตามพหุปัญญา โรงเรียนบ้านวังเลาหัวฝาย เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ 304 หมู่ 4 ตำบลเอราวัณ จังหวัดเลย บริหารงานโดย นายภูวดลบำรุงสำราญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังเลาหัวฝาย และนางสาวจิรวรรณบุญหลาย รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังเลาหัวฝาย จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 17 คน โรงเรียนบ้านวังเลาหัวฝาย เป็นโรงเรียนที่มีความโดดเด่นด้านคณิตศาสตร์ นักเรียนมีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย เช่น เวทคณิต คณิตคิดเร็ว AMAT โดยผู้บริหารได้คอยผลักดันและสนับสนุนในการเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ยังมีคณะครูและบุคลากรที่ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่น่าสนใจและหลากหลาย รวมถึงการฝึกซ้อม พร้อมกับสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนเกิดความสนใจและชื่นชอบ และมีพื้นฐานทัศนคติที่ดีต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นเรียน จนนำไปถึงการแข่งขันต่างๆ ทุกกิจกรรมเกิดจากความชื่นชอบ การมีวินัยในการฝึกซ้อมจนประสบความสำเร็จ ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับภูมิภาค ผลที่เกิดจากการฝึกฝนและการเรียนรู้นำไปสู่รางวัลต่างๆ มากมาย เช่น ปีการศึกษา 2565 กิจกรรมเลยอนุกูลซุปเปอร์แมทช์ครั้งที่ 2 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง คณิตคิดเร็ว ระดับประถมศึกษา รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง คณิตคิดเร็ว ระดับประถมศึกษา รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง คณิตคิดเร็ว ระดับมัธยมศึกษา กิจกรรม LRU เวทแมทช์อวอร์ดครั้งที่ 3 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ปีการศึกษา 2566 กิจกรรมเลยอนุกูลซุปเปอร์แมทช์ครั้งที่ 3 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันคณิตคิดเร็วระดับชั้นประถมศึกษา กิจกรรม LRU เวทแมทช์อวอร์ดครั้งที่ 4 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 กิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ปีการศึกษา 2567 กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการ โรงเรียนมูลมังหลวงปู่ชอบฐานสโม รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันคณิตคิดเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันต่อสมการ A-Match ระดับประถมศึกษา จากการที่โรงเรียนบ้านวังเลาหัวฝาย ได้มุ่งมั่นและพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนการสอน โดยผ่านกระบวนการต่างๆ ที่ผ่านมา จึงก่อให้เกิดเป็นความสำเร็จอย่างเป็นที่ประจักษ์